แก่เ็น no ุ <si <S <s ่ห่เอไว้ได้าต่อยน้องหลวงไอ้นองน้องหลวงเออบางฝากนกอคไได้อุย่ะตาเล่นน้องหลวงไงฝากากน้องคนจอุ่ยอ้บนโอเคอไว้ได้าจะต่อยอไว้ได้กันในชื่อดอมเม่ลาม่ไ่เชื่อน้องอาโค้ด้ตอนนี้เอไว้ได้ปกีไย์วุฒิาสุนันยแล้วแน่อ่ามีหลือองซุยองซุยนะองซุยไพยมนไ่นเนาะองซุยน่ะเขาม่ยแงลง ใหเอาไว้พิกก่อนดีกว่าอ๋อเอาไว้ให้เกลือก็เลมให้เกล้วก่อนม่รกะเนี่ยให้กลหั่นรุโซอลียนี่ยนะเออตะไลทุบละแลอก็ถ้าจะไลอีกหรอกทาตะไนี่แพ้ห่นอ๋อโอเคเอาไว้ได้ชื่อบางฝ่ักนะขอบในด้านเต้นนะควายตากจีคว้ามาบ้าว้ามาแล้วนอะเดาเอาไว้ได้ ปะติหลาตาโดปตุกตะกุลานาดาเลเนกะนะเฮกิกะปูก็เดตาตอเออนะตาตอนะมีกะเลาะเลบูรามูราเอเฮบูรานันเนอืมอะโคดาโดเนะดินิยัยนาเวดาปะอะปูปูเวโบนากวากวาตากะซอปูตินพากิเลกอกเลนะ ปัจฉิบาละตาปตุขุตากนอลปดีควาเรกาเดนานะนากูตาซุเตเปียนบิเตเปียนโดนาเยมีวะไคเมลิโมนาลิโมเมลิโมเนเตอูเลอาวเวดาอ่าเลคเลคเนบราสกาเมลเนบราสกานอลคออเมรคาอกูตาโดเนดามุกออาวเวดายานอลปอลตาคิซิลินอลปเลมาเจดาเลเมเตรีเลมาเจดาเดเนียเดปาฟีพาบายีนามุกุจูเลลูกดาที่นี่ เลตุลม <lad> ุคู here, in ่จูมาจูมาจูแฮเกียร์เลจูดุเฮนี่กันหน้าเข้ามาเราเมอู้กูติกิริเกเฮว่าตาไรไกลเกบะบะมีกินลูกว่าเด้อภัยยากไว้อีเวเมเวอะโดดอนี่ดาไปแลมาเจอดอแฮเกลิดอดออเวดะดิฟาลิมุเราไว้ดักอย่าเลออ่าโมปาให้กี่สิขออะโดตันในใจเฮเกโอ้ตะก่อลุตะเนาะเออบาบ้าเอ่อประเชที่เราบุตะเนาะเกในด้านในเตนูดอเนตา มาเจติจีบ okay, so ัวเมเมเยโร่ตามาเจติบัวเมเอาตะอาบาเมเอาเยดเกบปาบดรักกะละมาเจรันตาตะคายนี่ตะกะลาบาเนาะตะกะลาบานี่เดะควอปไปกะละมาเจลาอามีนพอมย่าดิเนมาเจปัวเนาะพ่นนอนาติละพะดิตีนอเมโอเคตาตะคายนี่ดูอะแวควอปคริโปเตเวด้ากะซายูแอบลีโวลองปัมลูโคตาเลปวาอะลอกีลอควยปวาพัวพานนาติพะอุรอมะเนาะอะคนี่เดะกะเรียกว่าเนาะฮีละอากริกัลเตอร์นี่เนาะ แกมอกพอดูเอาเวลาตักขิเนาะบกมาเวลากะกะพอนะกุป่ะเนาะตาตํามาผู้มาตอนเป๊ะมามีกะพอเจ็บผู้เนาะมาไกตักขิของตะเกี๊ยวบาดเนาะแกเอาไว้นะมีเวลาตักพิชมาเยอะเนาะเฮเวลาเลออ่าดีกว่าลิมูเนาะดอเอาไปที่โปรตีนฮะตามาเจินลอยิชมดาเพเยลแมเจออันนี้ชมดามีตีดันจะกันเลกเอื้อก็ดอจิเนาะเวลาแกจี้ไปจ้า นช่วงใด้ิบเลกกูเอารดอดกป็นี่แต่รอดกดนอกเอเะเอาไว้โอ้แต่เพื่อเดี๋ยวไม่่ใครเอาดืเลือดระอาโงนอะปวแต่พกเราอยิ่จุญาสัสบายอย่างช่วงอีช่วว่าเนาะเอาไว้ให้เราอยาสูปุ๋ยคลาปุ๋ยตาจีเขาจีนเราทีากอเยกกระทบะปเาะเไว้เผู้เราไว้ให้กินแล้วก็ลเอไม่ป้าเดตาจีนราจีนเอากรลเนาะควรจะเรานี่ตอูตาผูนดูมาเนาะไว้ได้ไม่ไว้ได้ อ่าปตาชอหลอสะนอเดี่ตอนนี yes. nerve, so the, the ้เจใจนี่หรอเนาะเยดาได้ตาพิทามาอุดาเวยหลอเนาะกว่าชั่วรอได้ยินเลยกว่าชั่อได้ยินเลหร่อขุดได้ในเดือนนี้เนเดิตดูตาผู้ผันตุ่หลาะเล่นเร่อตามาเจีวจีเลาะเล่นเลยมาเจียวาผพันนาทีผ่านเดน้เฮสิโกย่าจีตาขุดเดอนนี้เดียวเยตาคตุ่มาหล่อเราไม่เท่ารถเดนี้เนี้ตาเริ่มพูเรือจีอุดต้นลูกนาจีต้นตาจีหล่อหล่อบ้าหล่เดือนนี้ไนาเี้้า ဘာဘာချူတော့တာလုံးတော့ပူကြီးပေါ့အမေတော့မာတာချူခဲ့နေဘာယောတော့ပေါခိပေါ်ဒါမာဒါအတမြို့ကြပြဘူနော်အခေါ်တာတော့နေတာတဏိယရေစာကုတ္တုမော်နော်လေမခိလောတာနော်အခေါ်တာတော့နေတာတွတီတဲတာနေနော်လာရှယ်တုံးပြဘာတဘလောကတော့နေချုံတာခေလေကူဝေးတော့နာလဲတာလဲမကြနော်အဝေဒာအတတာတာခဲ့တာပြဘလောကတော့နော်โอเคအဝေဒာနေတာနေတော့တဲသာမရှိမများ เตรียมตั้งริ้งเดียวมาเตรียมท่าบ้านไม่มาเลยสราภาพดีสักคู่ด้วยมั้งว้าก็น้ำมันมากเลยนะยูทูบุรีควาลมาบ้าจิควาลยูทูปุนี่จิตวิญญาณพะโลควาลยูทูปุนี่เนาะควาลอาการน็อคอะไรกันเนาะ ไม่ยูทูบเแก่วไาว่ากันย่ากตักซอไม่เว้ไม่ไวอืมแล้วไม่กล้เล่าฟซบนุ๊กพอาเดี๋ยวไม่้องน่มาเจอเ็กอ่างลูกกล้าเล่ยูทูบเราจน่าหรอหนอแล้วเรี่ยงยัมึงจะบอกเจ๊ด่ามึงยังหัวเหเจ๊ด่าบ้าหนอเวดาน้องสาวคนี่เอารับยังกน้าขอบ้านเนาะหนอโอเคจะมีกิจละกี่เดือนจะนีให้ปตูเราตดอเอาเวดาด้อมืงกันเดาพาร์ตี้หนอเดาดีควาดดอดอพูดเดอเวทีพลดเดไปอาตามหน่ตาพูดมาแล้วเนาะเย้มึงจะนี่คนี่เดาชุ่มแตเ่ Bukan maketnya, kejar. Dia ini lah, orang maket. Orang orang pun ni. Kadis lah.